จ้าจ้า
นับหนึ่งถึงสามก่อนเพื่อนแล้วค่อยกด
โอเคครับผม
ถ่ายไปเรื่อยๆโอ้สวยมากเลย
แล้วแพนเพื่อนแพนแพนซ้าย
เออ
อ่ะถ่ายวิดีโอไหม
แม่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอวันนี้อ้าว
นาตาลี
หนึ่งสองสาม
มีสองเรือเลย
ครับวันนี้มาอีกแล้วอ้าวเมื่อกี้
โอ้โห
หนาวจุงเบย
นี้หมอกลงมา นะฮะตอนนี้เมื่อกี้มาละ
หมอกลง
โอ้เมื่อกี้ที่หมอกหมอกมาแล้ว
หมอกก็ไป
โอนลงมา
หมอกมาแล้ว
แต่หมอกมันจะไปแป๊บเดียวมันก็จะหายไป มันก็จะโล่ง นี่เด็กดอย เด็กดอยเพิ่งมา ชื่ออะไรจ้าดูแนะนำหน่อย
น้องนี่ค่ะ
ชื่อน้องนิชา น้องนิชาเรียนที่ไหนจ๊ะ
ไม่ได้
บำรุงค่ะ
บำรุงค่านะฮะ
อ่ะป้าถ่ายกับน้องนิชาด้วย
หอบมาจาก หอบมาจากพะเยาด้วย อืม ดูเลยลูกดอยมันจะไม่ค่อยหนาว แต่คนกรุงจะหนาว เออนะบรรยากาศถ่ายตรงนั้นลูกบรรยากาศนะ
สวยไหม
มองเห็นนะครับ จะเป็นหมอกสีขาวนะฮะส่วนข้างล่างนะครับ
สวยมาก
ข้างล่างข้างล่างตามมา เออ
ที่บอกยุดแป๊บเดียวก็หายไปแล้วนี่
ข้างล่างนะครับโอ้โหสูงมาก
หืมหมอกมาแล้วหมอกมาแล้วลูก
รถเกือบขึ้นไม่ทัน
ว้าว
เห็นเห็นหมอกลอย
ส่วนนี้เป็นข้างล่างนี่ที่ทำการของสถานีป่าไม้นะครับอืมเดี๋ยวนี้หมอกเห็นไหมฮะหมอกมา โอ้โหเย็นสดชื่นดีนะครับ
ออกรายการ
ช่างหัวมันเถาะ
วันนี้เราได้ออกรายการกิ้ม
เป่าเป่าหมอกออกไปแล้ว
อะไรนะ กิ้มห้าล้างสิบ
จ้า มันมาอีกแล้วหมอกอีกแล้วลูก
ประมาณนี้นะครับ เออ
สวยมากเลยค่ะหมอก
มามาเดี๋ยวแล้วนั้นโอเค วันนี้โอ้โหบรรยากาศสดชื่นมาก นานๆได้มาทีนะครับสองปีมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันมาสูดบรรยากาศสูดเอาโอโซน
หาย
สดชื่น สดชื่น
มีมีที่จอดฮอด้วย
เออวันนี้
มีที่จอดฮอด้ว
ไกลๆ
ให้หลานเป็น
ย
แต่ไม่มีฮอ
มือกล้องให้นะหัดเอาไว้
ฮอลืม ลืมลง
นะ นะวันนี้โอ้โหมาอีกละเห็นไหมฮะปุ๊บปั๊บมาทันทีเลยเหมือนบรรยากาศที่ภูไกล
โอ้ยหมอกมาอีกแล้วหมอกมาอีกแล้วโอ้สวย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 มากเลย
เออ เนี่ยมาเต็มเลยสีขาวโอ้ยเหมือนกับใครเผาป่าไม้ยังไงอย่างนั้นน่ะพอดีวันนี้
อยู่ไหน
มาเที่ยวกับที่รัก
ข้าวเหรอ
ที่รักเนี่ยที่รัก
ทีรักมาถ่ายรูปเลยทีรักถ่ายวิดีโอหน่อย
อ่า
จะนอนแล้วเหรอ จะนอนแล้ว.